ไปแล้วครับ
นะก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมานะครับทำการตรวจสอบบำรุงดูแลรักษาไส้กรองอากาศนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับหน้าที่ของไส้กรองอากาศไปนะครับถ้าท่านที่เพิ่งเข้ามาดูท่านลองไปดูย้อนหลังนะครับ ไส้กรองอากาศเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองแบบคือไส้กรองอากาศแบบเปียกกับไส้กรองอากาศแบบแห้ง สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นไส้กรองอากาศแบบเปียกนะครับ มีกำหนดระยะเวลาในการบำรุงดูแลรักษานะครับ อะไรหรือชิ้นส่วนที่จะเปลี่ยนในนี้ไม่มีนะครับนะ lifetime ครับใช้ตลอดชีวิต
โอ้โห
แต่สิ่งที่ท่านจะต้องเปลี่ยนในนี้ก็คือแค่น้ำมันเครื่องที่ใช้ในการดักจับขี้ฝุ่น นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลจะทำงานได้นะครับจะต้องมีเรื่องของกำลังอัด กับเรื่องของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ประกายไฟไม่เกี่ยวข้องนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะดูดอากาศนะครับผ่านทางหม้อกรองอากาศ นี่นะฮะหม้อกรองอากาศ แล้วอากาศที่ถูกเครื่องยนต์ดูดเข้าไปเนี่ยนะครับจะถูกอัด นะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้นมีแรงอัดมีแรงดันที่สูงขึ้น หลังจากนั้นระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะจากถังจากปั๊มจะถูกฉีดไปที่หัวฉีด หัวฉีดจะฉีดน้ำมันที่เป็นฝอยละอองนะครับแล้วไปคลุกเคล้ากับอากาศที่ถูกอัดจนมีอุณหภูมิสูง ถึงเกิดการจุดระเบิดเกิดการเผาไหม้เกิดการลุกไหม้ได้ ดังนั้นเครื่องยนต์ดีเซล การกรองอากาศให้สะอาดก่อนที่จะจ่ายเข้าไปในห้องเผาไหม้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าท่านใดใช้เครื่องยนต์ดีเซลไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เล็กหรือจะใช้ในรถยนต์บางรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลหรือในรถกระบะหรือในรถบรรทุก ถ้าท่านไปถอดไส้กรองอากาศออกนั่นคือหายนะเลยนะครับ ฝุ่นละอองเล็กๆที่ปลิวอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนภายในห้องเผาไหม้ได้ จากริ้วรอยเล็กๆจะกลายเป็นริ้วรอยที่เพิ่มมากขึ้นแล้วรอยก็จะเยอะขึ้นจนทำให้แรงดูดแรงดูดแรงอัดของท่านแรงระเบิดต่างๆที่มันเกี่ยวโยงกันเนี่ยนะครับด้อยประสิทธิภาพลง ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมีการบำรุงรักษาอย่างไรนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ อ่าเขาบอกว่าการบำรุงรักษานะครับควรเติมน้ำมันเครื่องในหม้อกรองให้ถึงขอบระดับที่กำหนดไว้อยู่เสมอ เปลี่ยน น้ำมันและล้างไส้กรองทุกหนึ่งร้อยชั่วโมง นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็จะเปลี่ยนถ่ายทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมง นะครับวันนั้นเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องหลังจากผ่านการใช้งานไปหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับเราก็สมควรเนี่ยจะล้างทำความสะอาดตัวไส้กรองตัวนี้ด้วยแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันที่อยู่ในนี้ด้วยเปลี่ยนอย่างไรนะครับอ่าเราดูเลยนะครับ ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับให้เราคลายน็อตหางปลานะครับทางด้านบน นะครับถ้าท่านหมุนด้วยมือออกท่านก็หมุนหมุนไม่ออกท่านก็คีมมาจับ นะคลายน็อตหางปลา นะครับ หลังจากนั้นเอาฝาหม้อกรองตัวนี้ออกนะครับขยับขยับหมุนหมุนนะครับ นะครับเอียงเล็กน้อยนะครับยกออกมานะครับอันนี้จะไม่มีอะไรนะครับเป็นเหมือนหลังคาบ้านเป็นฝาครอบแล้วก็มีสติกเกอร์บอกข้อมูลในการบำรุงรักษานะครับ ตัวไส้กรองคือตัวนี้ครับ นะที่ผมบอกเลยครับว่าอันเนี้ย lifetime ครับตลอดชีวิต มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับฝอยขัดหม้อเป็นตะแกรงลวดนะครับตัวเนี้ยจะทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกสิ่งสกปรกก็จะมาเกาะมาอุดตันอยู่ที่ตัวนี้ ท่านก็ถอดไส้กรองตัวเนี้ย ไปล้างนะน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันก๊าซก็ได้ นะครับแล้วก็เป่าหรือปล่อยให้แห้งนะครับ มันคงไม่เสียนะครับอันนี้นะครับนะฮะ
อืม
ล้างให้สะอาดส่วนอันเนี้ยยาเนี่ยนะครับจริงๆมันจะอยู่เป็นทรงเรียบร้อยนะครับแต่อันเนี้ยมันคือเครื่องฝึกนักศึกษาตอนประกอบเนี่ยนะครับเขาประกอบไว้ไม่เรียบร้อยนะครับไอ้ขอบยางพวกเนี้ยมันจะปิ้นเสียทรง ท่านต้องตรวจสอบด้วยนะครับอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ คือประกอบเข้าไปแต่มันไม่เรียบร้อยนะพวกซีลยางพวกโอลิงพวกเนี้ย มันจะช่วยป้องกันฝุ่นให้ฝุ่นเนี่ยนะครับจะต้องผ่านไส้กรองอย่างเดียว ถ้าซีลยางหรือโอลิงพวกนี้มันปิ้นขี้ฝุ่นบางส่วนอาจจะเล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้ นะอันนี้ท่านก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับท่านก็หาขันหากะละมังมาท่านจะใช้น้ำมันอะไรล้างอันนี้ก็เรื่องของท่านนะครับล้างเสร็จก็เป่าให้แห้งนะครับผมขออนุญาตวางนะครับ ส่วนน้ำมันจะอยู่ในนี้นะครับนะเราก็จะยกออก นะถ้าตอนท่านยกออกท่านต้องระวังนะครับมันอาจจะกระเด็นหกก็ได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะ
ปิด
ครับ
ขยับ
อุ้ย
อุ้ยระวัง
นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ปุ้ยตามมาครับมาดูตรงแสงข้างนอก ต้องดูได้ว่าย้อนแสงไหมอ่าเห็นไหมครับเห็นไหม
เข็นจาน
เห็นนะเห็นไหมเขาจะเขียนว่าระดับน้ำมัน นะครับระดับน้ำมัน
อืม
น้ำมันที่อยู่ในนี้คือน้ำมันเครื่องเบอร์สามสิบสี่สิบที่เราเติมเครื่องยนต์นะครับเห็นนั่นนี่คำว่าเนี่ยระดับน้ำมันเห็นเปล่า
ไม่ได้เห็นแต่นะพลิกมาฝั่งนี้
อ่ะไม่เห็นออกมาตรงสว่างนี่อ่ะมา
ฝั่งนี้ครับ
เห็นไหมครับ
โอ้ เห็นจางๆจานแต่เห็นเห็นดีกว่าเมื่อกี้
อ่ามีคำว่าระดับน้ำมันนะครับนี่คือน้ำมันนะครับ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วน้ำมันที่อยู่ในเนี้ยมันจะสกปรกมันจะกลายเป็นขี้โคลนนะครับ นะเราก็เอาน้ำมันตัวเนี้ยไปเททิ้งอ่าเดี๋ยวผมจะไปเททิ้งอ่ะพี่ปุ้ยตามมา
เดี๋ยวทิ้งแล้ว
นะครับเราก็เทน้ำมันนะครับที่มันสกปรกในเนี้ยทิ้งไปอ่านะครับ เททิ้งไป นะครับ ทีนี้หลังจากเราเทน้ำมันทิ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับที่ก้นข้างล่างเนี่ย
อือฮึ
จะมีขี้โคลนสกปรกฝุ่นผงต่างๆท่านก็นำไอตัวอ่างหรือตัวถ้วยตัวเนี้ยไปล้างน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันก๊าซก็ได้นะครับแล้วท่านก็เป่าลมให้แห้งเช็ดทำความสะอาด ถัดจากนั้นท่านก็เอาน้ำมันเครื่องที่เหลือจากการเติมเครื่องนะครับมาทำการเติมน้ำมันเข้าไปให้ได้ตามระดับที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะครับ เขาจะมีเขียนอยู่ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้น้ำมันที่เทออกมาเมื่อสักครู่สมมุติว่านี่คือน้ำมันใหม่นะครับน้ำมันเครื่องใหม่ เราก็เทน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปให้ได้ตามระดับ การเทน้ำมันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เทลงไปนะครับเมื่อเทลงไปแล้วเราก็ตรวจสอบนะครับจะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยครับ ฝั่งนี้ภาษาอังกฤษเขียนว่า oil level นะครับระดับน้ำมันเครื่องสูงสุดนะครับเราก็เติม นะเติมให้ได้ระดับนะครับท่านไม่ต้องเติมเยอะนะครับ สมมุติว่าท่านได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องจนได้ตามระดับที่กำหนดแล้วนะครับน้ำมันใหม่ด้วยนะครับเราก็เอาตัวหม้อกรองตัวเนี้ยไปทำการติดตั้ง สังเกตนะครับจะมีโอลิงอยู่นะครับนะกันรั่วกันซึม ถ้ามันใส่ยากท่านอาจจะเอาน้ำมันเครื่องมาทาทาหรือจระบีทาทาสักหน่อยนึงก็ได้นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวหม้อกรองตัวล่างกลับ อ่านะครับ จับตำแหน่งอะไรของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะนำตัวไส้กรอง นะที่เป็นฝอยขัดหม้อหรือเป็นตะแกรงลวดแล้วแต่เราจะเรียกที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับมาใส่ นะอันนี้ถ้าเกิดว่าผมทำงานจริงๆอันนี้ผมต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยมันเบี้ยวเสียทรงหมดแล้วนะครับ แต่นี้มันคือเครื่องฝึกนะครับเดี๋ยวเราละไว้ในฐานที่เข้าใจตามนี้ก่อนนะครับนะ ใส่ตัวไส้กรอง นะครับอ่าก็วางลงไปนะครับ นะทำให้เรียบร้อยนะครับเขาจะเข้าทรงของเขาเป๊ะๆเลยนะครับถัดจากนั้นนะครับเราก็นำฝา หม้อกรองนะครับ มาครอบลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้ายางโอลิงหรือซีลหรือประเก็นตัวนี้ของท่านเข้าทรงเรียบร้อยมันก็จะใส่ได้ง่ายนะครับ ใส่ลงไป อ่าแล้วเวลาใส่ลงไปนะครับไอ้ตรงข้อมูลในการบริการเนี่ยจะต้องอยู่ทางด้านนอก นะครับท่านจะไว้ด้านนี้เวลาท่านสตาร์ทเครื่องท่านจะได้มองเห็นก็ได้ท่านจะไว้ทางด้านนี้ก็ได้แต่ไม่ใช่เอาข้อมูลในการ service หรือบริการไปไว้ข้างในนะครับอ่ะแล้วจะรู้ข้อมูลได้อย่างไร ผมก็จะพูดเหมือนเดิมว่าเล็กๆน้อยๆในการทำงานเนี่ยบ่งบอกถึงความละเอียดในการทำงานของช่าง นะอ่าข้อมูลนะครับอยู่ทางนี้ก็จะเห็น เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่น็อตหางปลาตัวนี้ นะครับแล้วเราก็หมุนด้วยมือให้แน่น อ่าสมมติว่าผมหมุนด้วยมือให้แน่นเรียบร้อยเท่านี้ครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการตรวจสอบล้างทำความสะอาดไส้กรองอากาศของเครื่องยนต์ดีเซลเล็ก ถ้าท่านดูคลิปของผมแล้วนะครับนะวันนี้ผมทำมาทั้งหมดสี่คลิป นะครับมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มีตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์วนะครับมีบริการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันโซล่าที่แต่ละคนเรียกกันนะครับ แล้วก็บริการตรวจสอบเปลี่ยน น้ำมันเครื่องในตัวหม้อกรองอากาศ นะ เพียงเท่านี้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ของท่านเนี่ย ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป นะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับถ้าเราทำเองได้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋านะครับท่านจะเกิดทักษะท่านจะเกิดความภาคภูมิใจ นะถ้าท่านได้มีโอกาสมาเรียนกับผมนะครับท่านก็สามารถนำความรู้ตรงเนี้ยไปใช้ในการประกอบอาชีพได้นะครับ ในเครื่องยนต์ดีเซลเล็กตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีสาระอื่นมานำเสนอท่านต่อไปเช่น การเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ นะเครื่องยนต์ตัวนี้มีหม้อน้ำนะครับนะการถอดประกอบปั๊มการถอดประกอบหัวฉีด นะการปรับตั้งตัว governor นะครับหรือคนไทยเรียกว่ากาวนานะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสเลยนะครับสะดวกมีเวลานะครับ อะไรหลายๆอย่างมันอำนวยให้อาจจะทำเป็นคลิปการ overhaul เครื่องหรือการผ่าเครื่องยนต์ดีเซลเล็กให้ท่านดูนะครับว่าการทำงานที่ถูกต้องและมีมาตรฐานเนี่ยนะครับทำอย่างไร นั้นก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็ ฝากท่านช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดอะไรนะครับสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับ จะนำเสนอสาระดีๆให้กับท่านต่อไปนะครับนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ